สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู Skibidi Multiverse ของ DOM_Studio กันนะครับ ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าเขาจะลงตั้งแต่วันเสาร์นะครับ แต่ว่าช่องเขาโดน strike ซะก่อน เอาแต่ไปดูกัน ปุ่มเลยไม่ทราบ ว้าว ปุ่ม เอ๊ะ skibiditoilet ไอตัวนี้มันเหมือนเห็นในภาพ spoil อะภาพ spoil ของดาภาพบูบอะโอ้ my god อืมอะไรอีกเนี่ยว้าวว้าวนี่มันอะไรอะโอ้ตัวบ้าอะไรเนี่ย แสงอะไรเนี่ยนี่ฝ่ายยูแมนมาช่วยแล้ว อืม <laughs> ยูแมนมาแล้ว ปุ่มอะไร ปุ่ม เอ๊ะ เดี๋ยวนะมันมีมีเวลานับถอยหลังด้านหลังวอเตอร์เอ๊ะโอ้ดาร์คสปีเกอร์แมนเกือบตายเลย เอ้า ปืนยังไม่ติด อือหือ ตอนที่ห้าสิบเก้า แสงอะไรอะ ระเบิด ก็อูแม่นหยุดเวลาได้ทัน แต่ว่าทุกตัวไม่ได้มีความสามารถเดียวสิอันนี้อะไรอีกหนึ่งนาที อื้อหือ Skibidi Toilet หัวโล้นฝาแฝด หัวใจหุ่นยนต์ หัวใจแห่งความกล้าแน่ๆเลยอะ เดินทีสาเฮ้ยกับรองเท้าแดงอะ กดปุ่ม เออ โอ้ไม่นะ พี่ทับมันเอาไว้ อะไรอ่ะ Skibidi Toilet อะไรอีกดีอ่ะ หัวสไปเดอร์แมนใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อ ดิวแมนสูทดำเหรอ เขายังรอดอยู่เหรอเนี่ย ดิวแมน
Such a wonderful
ไททัน
beast.
อัปเกรด มาดูกันว่าวิล เลียมอาร์ตันจะรู้สึกยังไง
I think I
เฮ้ยไม่ใช่ วิลเลียมอาร์ตันเวอร์ชันผู้หญิง
What is it? Don't worry.
โพโพวูแมน
I expected your failure. Our achievement in this battle is taking control over their devices. Now they believe the emergency message was sent from an ally.
สั่งงานด็อกเตอร์อีกแล้ว
Much easier for the next step.
ว้าจบแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ